เออเอ้ย
เดี๋ยว
จะไปเบิ่งก่อน
ไลฟ์สดแล้วได้
เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งเจ้าก่อน
<laughs> จะว่ากันเด้อ
นายเจ้า
สวัสดีค่ะ กำลังหัดไลฟ์นะคะ กำลังหัดไลฟ์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในการทดลองค่ะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขอโทษนะคะ จะทดลองอยู่ประมาณสัก 5 นาที อันนี้คือทดลองครั้งแรกค่ะ จะลองดูเฉยๆค่ะ คุณเพื่อนๆนะคะ
เห็นข่อยบ่
สวนปวีณา โอเค
เห็นข่อยเข้าไปเบิ่งมันขึ้นบ่
ยายยาย
ไหนไหนยังไม่ขึ้นรอก่อน
ยายยาย
อะไรคะ
อะไร
ค่ะกดเข้าไปดูเลยค่ะ
อ้าวมันคือบ่ขึ้น
เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอนั่นไง หนึ่งคน เห็นเรือขึ้นแล้วหนึ่งคน
อืมก็สาๆเลยเนาะ
เดี๋ยวของน้องไอแอมกำลังดูกำลังไอแอมกำลังเข้ามาดูอยู่ เห็นเรื่อง
บ่
เออเก่ง
แอมก็ข่อยแอคข่อยเดียวกัน
อ้าว
แอมก็เห็นนะ
เออนี่ไง
อืม
เออ
อ่ะสองคนเราตัวนั้นขึ้นอยู่นี่
นี่ไงก็น้องไอแอมด้วย
เออเออ ขึ้นแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เออ
สวนปวีณาต่อไปจะในช่องของสวนปวีณาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะแหนแดงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามจะเห็นว่ามีพริกสดมีพริกแห้ง ถ้าใครสนใจเราก็ยินดีนะคะ เราขายด้วย แต่ความจริงเราเก็บเราปลูกเองค่ะ พริกสดพริกแห้งเราก็พอมีอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ เป็นพริกที่ไม่เผ็ดมากค่ะ แต่พริกฮอตที่แบบเผ็ดมากเราก็มี เผ็ดน้อยก็มี เป็นพริกสนโอ้ดังเกินไปไหมล่ะอ่ะหายไปแล้วล่ะ โอเค แค่นั้น โอเค
เป็นแล้วได้ทดลองแล้ว
เออทดลองดูละ ก็จะทดลองอยู่ประมาณ 5 นาทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะให้กดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เกษตรกรค่ะ เป็นเกษตรกรศรีสะเกษค่ะ มีพริกแห้งพริกสด
โอ้ยนี่ตัวอ๋อนี่ต้นข้าง
อันดูอะไร
คือสตรอเบอรี่ มันมีเยอะมากเลย
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจหนึ่งดวงตา ขอบคุณมากนะคะ ยังไม่ได้รู้กฎกติกาอะไรมากมาย <laughs> เรียนรู้ค่ะ เพิ่งจะเรียนรู้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆถูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรก อันนี้คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ ใคร
มาเอา
อะไร
ไม่รู้
อะไรนะ สไลเดอร์ สปิเกอร์แมน
ใช่สปีกเกอร์แมน
สปิเกอร์แมน <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ดูแมวดีกว่า ต้นไม้สวยๆเราก็มี เดี๋ยวเราจัดดอกไม้ดีกว่า จะได้มีคนดู จะได้ เราก็ไม่ถนัดโชว์หน้า <laughs> อากาศร้อนค่ะ วันนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่า มันร้อนมากค่ะ ร้อนมาก เราต้องดื่มน้ำเย็นด้วย ดื่มตลอดนะคะ จิบทีละนิด อากาศร้อน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องปิดตรงไหนแม่แป้ง ตรงไหนอ่ะ นะ เขาเขียนว่าเริ่มโพลคืออะไร
อื
นี่
มเริ่มโผล่บ่ฮู้กันละ
โพสหรือว่าอะไร
โผล่ มันบอกว่าโผล่มันบอกว่าโผล่
เราจะไงวะเรา
ปิดเลยปิดเลย
ออกมางี้เหรอ
บ้าพุ่นที่ข้างบนเลย
กดตรงนี้ใช่ไหม
พุ่นก็กระบะข้างบน
นี่
เออ เออ
ค่ะ ตกลง